สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมสอง สาม สี่บารมีบอนบอนสีสวยตรงปกของแท้มาครับพี่กับโปรปีใหม่ยังอยู่นะครับพี่ส่งฟรีส่งฟรีทุกต้นจากต้นเดียวก็ส่งฟรีครับผม เริ่มกันที่เทพอักษราครับพี่เทพอักษรากระถางหกนิ้วไหมบอนกาบหน้าสวยด่างขาวเหลืองทองมาแล้วครับแจ่มๆครับพี่กับแม่สองหมื่นสวยแน่นอนของแท้ต้นนี้สองร้อยบาทส่งฟรีครับผมเทพอักษราหน้าสวยๆแบบนี้นะพี่นี่ใบใหม่ล่าสุดนะครับใบนี้เนาะ ยังม้วนต้นอยู่ กลางมาแล้วนิดนึงเหลืองทองสวยแจ่มเลยเทพอักษรา สองร้อยบาทแม่พันสองหมื่นครับพี่สวยแน่นอนจ้าต้นนี้สองร้อยบาทส่งฟรีจ้าเทพอักษราเนาะต้นนี้ สวยแจ่มเลย ต้นนี้เศรษฐีปีชวดเศรษฐีปีชวดกระถางหกนิ้ว นี่ต้นแม่นะพี่ต้นใหญ่คือเป็นไม้แยกหน่อนะแล้วก็ตอนนี้น้องมีหน่อมาแล้วครับนี่ปีชวดเนาะนี่ ต้นหน่อครับพี่ต้นหน่อ ขึ้นห่างตัวอยู่นะขึ้นห่างตัวอยู่นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่พี่ดูต้นแม่กับต้นหน่อขึ้นห่างตัวอยู่ครับพี่ หัวค่อนข้างใหญ่เลยต้นนี้อ่ะแบ่งต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ครับพี่พร้อมหน่อพร้อมหัวเลยหนึ่งพันบาทเศรษฐีปีชวดกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว แม่พันธุ์ พร้อมหน่ออีก หนึ่งหน่อหรือเปล่าน่าจะหนึ่งหน่อครับพี่แต่ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหน่อที่สองหรือเปล่านะมันขึ้นใกล้กันเนาะ นี่แต่หนึ่งหน่อมีอยู่แล้วชัวร์ๆครับหนึ่งหน่อชัวร์ๆอยู่แล้ว ต้นนี้ก็มีหน่ออ่ะเดี๋ยวนะไม่ได้ค้ำไม้เลยเบต้นนี้เป็นชายชนผ่าแผงนะพี่เนาะด่างขาวเหลืองนี่ด่างขาวเหลืองทองมีหน่อมาแล้วครับพี่ต้นนี้เอาผมยกให้ดูนี่ นี่ต้นใหญ่มาก นี่หน้าแม่เลยพี่แล้วก็อันนี้หน้าหน่อครับ นี่ต้นหน่อต้นหน่อต้นหน่อ ชายชนผ่าแผง ด่างขาวเหลืองทองพร้อมหน่อเลยต้นนี้ สามร้อยห้าสิบบาทครับผมสามร้อยห้าสิบบาท ชายชนผ่าแผงด่างขาวเหลืองทองสวยๆพร้อมหน่อหน่อนี้หน้าทองมาแล้วนะพี่หน่อหน้าทองมาแล้วเนาะ สามร้อยห้าสิบส่งฟรีจ้า ไปครับเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ก่อน ด้านนี้มีปราสาททองปราสาททองผ่าแผงนี่ต้นใหญ่ครับไซส์แม่พันธุ์เลยปราสาททอง ผ่าแผงอ่าพื้นใบเขียวป้ายแดงนะครับถ้าเป็นปราสาททองเฉยๆนี่คือ เขาจะแดงอย่างเดียวทั้งใบนะพี่เนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ เขาจะแดงทั้งใบแบบนี้นะครับแดงแดงอย่างเดียวเลยแดงไม่มีสีอื่นเลยปราสาททองอันนี้คือผ่าแผงนะพี่เนาะเป็นพื้นใบเขียว ป้ายแดง นี่พื้นใบเขียวนะครับ ป้ายแดงปราสาททองผ่าแผงห้าร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับผมห้าร้อยบาทส่งฟรีปราสาททอง ผ่าแผงเขียวป้ายแดงไม้ยังไม่มีในตลาดแน่นอนครับพี่ไม้ยังไม่มีจำนวนในตลาด นี่ เพิ่งเปิดแบ่ง ต้นใหญ่แม่พันธุ์ไปเลยต้นนี้แล้วก็มีตีเพชรตีเพชรนี่ ตีเพชรอาวุธหนุมานนะพี่เนาะอาวุธหนุมานเริ่มกัดชมพูมาแล้วนะครับ สีชมพูเริ่มมาแล้วตีเพชรกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับสองร้อยบาทส่งฟรีบอลกราบตีเพชร ฟอร์มสวยๆหน้าชมพูเริ่มมาแล้วจ้ะหน้าชมพูเริ่มมาแล้ว อ่ะ เพชรจอมทองเพชรจอมทองอันนี้ไม้เป็นไม้แยกหน่อนะพี่ตอนนี้เนาะ นี่เพชรจอมทองหน้าสวยๆเพชรจอมทองไม้แยกหน่อไม้หน่อสามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทเพชรจอมทอง กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วสวยๆแล้วก็ ไม้หน่ออีกหนึ่งต้นสาวนครชัยศรีใหญ่มากต้นนี้ใหญ่มากเป็นไม้หน่อนะพี่ด่างสวยโตไวจ้ะนี่ใบล่าสุดเนาะ หน้าชมพูขอบทองมาเลย นี่สาวนครชัยศรีสามร้อยบาทส่งฟรีจ้ะต้นนี้ สาวนครชัยศรีไม้หน่อ สามร้อยบาทส่งฟรีใบใหม่แจ่มมากหน้าชมพู ขอบทองต้นใหญ่ สวยๆครับพี่ แล้วก็มีฉัตรธินกรอันนี้หน้าเข้มสวยดุดันมากนี่ฉัตรธินกรกระถางห้านิ้วนะครับ ดู ฉัตรธินกรสวยเข้มดุดันใบกลมฟอร์มใบอ่าเป็นไม้ฟอร์มพุ่มครับพี่ทรงเตี้ยแล้วแต่คือใบดกมากใบดกบ้าใบบ้าใบสามร้อยบาทส่งฟรีครับฉัตรธินกร นี่ สวยเข้มดุดัน ดำแดงดำแดงฉัตรธินกรนะพี่ บอลกาบก็หน่อยบอลกาบบอลกาบกาบชมพูครับพี่สายหวานชื่อว่าเทพบรรพตนะคะตัวนี้กระถางหกนิ้วเลยกระถางหกนิ้วเลยเทพบรรพตอ่ะยกให้ดูจ้ะนี่เลยทรงสวยๆครับพี่หน้าชมพูแจ่มๆเทพบรรพตสองร้อยบาทส่งฟรีกระถางหกนิ้วครับบอลกาบ ใบใหญ่มากนี่ ใบใหญ่หน้าชมพูสวยหวานเทพบรรพตจะหมดรุ่นแล้วนะพี่คือที่เห็นคือตอนเนี้ย เหลือตู้เนี้ยเหลือต้นเดียวเทพบรรพตน่าจะหมดรุ่นแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ผ่าเลยนะครับพี่เนาะนี่ รุ่นนี้สวยมากเทพบรรพตอันนี้คือใบยังเล็กนะพี่ไม่ไม่ไม่ได้ถือว่าใหญ่นะ บอกเลยว่าโตสุดนี่คือใบเท่าจานข้าวนะครับใหญ่มากนะใหญ่สวยมากนะเทพบรรพตอ่ะต้องลองเลี้ยงให้แบบว่าเลี้ยงโตแบบเต็มที่สุดดูอันนี้ยังไม่สุดครับพี่ยังถือว่าเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแหม <laughs> ยังใหญ่ได้กว่านี้ยังใหญ่ได้กว่านี้เทพบรรพตอ่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยใบใหญ่ ด้านนี้มีอ่า เดี๋ยวนะ เอ๊ะ มณีรุ่งแสงจ้ะพี่มณีรุ่งแสงมณีรุ่งแสงนี่ มณีรุ่งแสงจะใบออกป้อมๆนะพี่คือ ถ้าถามว่าถามว่าหน้าหน้าคล้ายเพชรเจ็ดสีไหมคล้ายครับพี่แต่เพชรเจ็ดสีจะใบยาวกว่านี้อันนี้จะออกเนี่ย ใบออกสะโพก กว้างนะพี่ใบออกป้อมๆเนาะนี่มณีรุ่งแสงต้นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีกระถางห้านิ้วมณีรุ่งแสงเม็ด มาแบบว่ากระจายใหญ่สวยชัดเจนมากครับพี่แล้วก็ด่างสวยมาแล้วเนาะนี่ใบล่าสุดจ้ะ มณีรุ่งแสง ไม่แน่ใจว่าต้นนี้น่าจะเป็นไม้หน่อในใบที่เหลืออยู่เนาะเพราะว่ารุ่นที่ผ่าไปก็ยังไม่ขึ้นเลยเป็นชิ้นผ่าน่าจะเป็นไม้หน่อตัวนี้ อ่ะ ฮะ ต้นนี้ไซส์ใหญ่กระถางแปดนิ้วน้ำเมืองนนท์นะพี่หน้าเหลืองทองสวยเลยกระดูกม่วงเข้มปัดนี่น้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์อันนี้เป็นออกหน้าแผงนะพี่เนาะพื้นใบเขียวด่างชมพูเหลืองทองครับพี่กระถางแปดนิ้วนี่เลยใหญ่ๆกระถางแปดนิ้วเจ็ดร้อยบาทครับพี่นี่เอามือสอดเลยใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีก เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีน้ำเมืองนนท์หน้าแผงสวยครับพี่ชมพู เหลืองทอง นี่ชมพูเหลืองทองใบที่มือผมจับนี่คือใบล่าสุดเลยนะครับ ใบล่าสุดแล้วก็หลอดใหม่มาแล้วนะครับพี่เนาะนี่ดู หลอดใหม่ปิ่มมาแล้วพี่หลอดนี่เหลืองทองออกมาเลย น้ำเมืองนนท์ต้นใหญ่แม่พันธุ์ครับเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีจ้า ปิดก่อนครับ อ่า ไหนต้นไซส์ไซส์เล็กเหรอ เดี๋ยวไป ต้นไซส์นี้ขายอยู่สามห้า อ่ะไปของเราครับพี่เมื่อกี้คุยกับน้องก้อยถามราคานิดหน่อยถามราคาต้นไอ้นั้นมานี่ มาครับ ต้นนี้ครับทรงสวยฟอร์มสวยใบกลมบล็อกเลยหนุมานประสานกาย นี่ตับรามเกียรติ์สวยๆสายใหญ่ล้นกระถางหกนะครับ ต้นนี้ไม้แยกหน่อจ้ะ ไม้หน่อหนุมานประสานกายสามร้อยบาทครับพี่ส่งฟรีครับผม ต้นใหญ่ใบใหญ่มากต้นนี้ล้นกระถางหกเลยต้นเดียวครึ่งถาดอ่ะไม้แยกหน่อเก้าทับครับพี่เก้าทับหน้าเหลืองทองเนาะเก้าทับหน้าเหลืองทองไม้แยกหน่อต้นนี้สวยๆจากเก้าทับ สองร้อยบาทส่งฟรีกระถางหกนิ้วจ้า เก้าทับไม้หน่อ หน้าทองฮับครึ่ง สวยสวยจ้าซับพูนผลซับพูนผลโอ้โหต้นนี้ก็แจ่มจัด ซับพูนผลหลอดใหม่เป็นไงบ้างครับพี่ นี่เลยด่างทองออกมาเลยจ้ะ เหลืองทองอารามแท้แรตะหนึ่งแหมซับพูนผลสามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีครับผม ต้นนี้สวยอนาคตสดใสกระถางหกนิ้วครับ แจ่มๆเลยนี่หน้าส้มทองเลยนะพี่ใบที่ผมแตะเนาะแล้วก็หลอดใหม่มาเด็ดเลย รักเอ้ยรักเอ้ยรักเลยก็แล้วกันนั้นแน่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วรักเอ้ย หน้าสวยๆจ้าพี่ หน้าด่างสวยๆรักเอ้ยสามร้อยบาทครับ รักเอ้ยสามร้อยบาทส่งฟรีทุกต้นนะฮะพี่แล้วหนึ่งต้นก็ส่งฟรีในคลิปนี้จ้าจัดไปจัดไป อ่ะสามร้อยบาทส่งฟรีจ้ะ รักเอ้ย รักเลยก็สะกิดได้นะจ๊ะ เพชรบ้านปทุมสายใหญ่เลยเดี๋ยวเปิดมุมนี้หน่อย เพชรบานปทุมเพชรบานปทุมอ่ะ ไซส์ใหญ่นี่หน้าสวยครับพี่กระถางหกนิ้วเพชรบ้านปทุมด้านข้างจ้ะหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้ว นี่ เพชรบ้านปทุมสองร้อยบาทส่งฟรีครับผม สองร้อยบาทส่งฟรีเพชรบ้านปทุม หน้าสวยๆต้นใหญ่บิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้ม ด้านนี้บอนกาบลิ้นมังกรไฟครับพี่ขอบใบเขียวหน้าแดงนะพื้นใบแดงขอบใบเขียวลิ้นมังกรไฟกระถางหกนิ้วสองร้อยบาท ส่งฟรีจ้ะบอนกาบลิ้นมังกรไฟนะครับ แดงๆสวยๆแบบนี้เลย ส่วนต้นนี้ดารานพรัตน์ไซส์ใหญ่ ดารานพรัตน์ใหญ่กระถางหกนิ้วครับดารานพรัตน์ใหญ่ ไปลึกไปสวยเด้อนี่ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้า ดารานพรัตน์ใหญ่ นี่ ต้นใหญ่ๆป้ายลึก ห้าร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้สวยๆเลยจ้ะ อ่ะ ฟูจิอ่ะต้นนี้หน่อย หน้าด่างชมพูใบไม้เปิดเหลืองทองเลยฟูจิครับพี่โวเคโนแผงโวเคโนแผงโวเคโนหน้าปกติเขาจะหน้าดำแดงนะพี่เนาะแล้วก็อันนี้เป็นหน้าแผงแล้วก็มีชื่อใหม่ ชื่อว่าภูเขาไฟฟูจิเรียกสั้นๆว่าฟูจิครับพี่หรือโวเคโนแผงนั่นเองนะครับผมต้นนี้ โวเคโนแผงสามร้อยบาทส่งฟรีจากกระถางหกนิ้ว สามร้อยบาทส่งฟรีโวเคโนแผงหรือน้องฟูจินั่นเองหรือน้องฟูจินั่นเอง ต้นนี้ดามประคาบครับมณีเวียงเจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิงจะมณีซะแล้วเจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิงครับพี่สามร้อยบาทส่งฟรีจ้ะ นี่ หมายจดชื่อกับทางสมาคมเรียบร้อยนะพี่นี่เลยตอนโตโตมาสวยมากครับพี่ด่างปลาคาร์ฟตัวนี้ งามงามสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่ ต้นใหญ่กระถางหกสามร้อยบาทส่งฟรีครับพี่ เจ้าเวียงพิง ตู้นี้จ้าตู้นี้ตู้นี้ ใบหอกนี่ปีนี้ต้องยอมปีนี้ต้องยอมใบหอกมาแรงจ้ะอันนี้ใบหอกเป็นลูกไม้นะครับพี่ลูกไม้แยกหน่อผ่าแยกหน่อใบหอกด่างม่วงนะครับกระถางหกนิ้ว นี่ไซส์ใหญ่ไซส์นี้เหลือต้นเดียวแล้วครับพี่หมดรุ่นหมดล็อต สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับผมใบหอกด่างม่วง เป็นไม้หน่อด้วยกระถางหกนิ้วนะครับสามร้อย ห้าสิบบาทอ่าเพชรบ้านปทุม สวยอีกเจอสวยอีกก็ขึ้นอีกสองร้อยบาทส่งฟรีครับพี่ป้ายสวยป้ายลึกๆเพชรบ้านปทุมด้านข้างจ้ะ กระถางหกนิ้ว เพชรบ้านปทุมอ่ะอีกหนึ่งต้น เป็น choice เป็นตัวเลือกนี่ เป็น choice เป็นตัวเลือกต้นนี้ก็เด็ดดูใบใหม่ ใบใหม่ป้ายมาอย่างแจ่มเขียวตัดชมพูนะพี่เนาะเพชรบ้านปทุมสองร้อยบาทส่งฟรีจ้ากระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว อ่ะไม้ฟอร์มกอต้นนี้ องค์หญิงทอฝัน ปลูกรวมกับลูกเพชรบุรีครับพี่ไม้ด่างกับไม้ป้ายนะอยู่ด้วยกันเป็นไงอย่างสวยเลยกระถางหกนิ้วครับสองร้อยบาทส่งฟรีจ้ะไม้ด่างก็คือลูกเพชรบุรีนะครับนี่เลย ด่างๆด่างขาวเหลืองทองกับไม้ป้าย องค์หญิงทอฝันจ้ะ สองร้อยบาทกระถางหกนิ้ว ด้านในก็มีนะครับพี่อ่ะด้านในฟอร์มกอเช่นกันต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้องค์หญิงเอาไปองค์หญิง นางรากสดกับ รัศมีเงินนางรากสดกับรัศมีเงินนี่ฟอร์มกอเอื้อมไม่ถึงครับพี่ยื่นกล้องเข้าไปสองร้อยบาทส่งฟรีครับรัศมีเงินกับนางรากสด หรือจะเป็น นางรากสดกับอ่าพรหมพิมานนางรากสดกับพรหมพิมานสองร้อยบาท ส่งฟรีเช่นกันครับพี่กระถางหกนิ้วเนาะไม้รวมฟอร์มกอ นี่เลยสวยๆครับ มาถัดมาเป็นไม้ด่างของเราหน่อยไม้ด่างหน้าหวานดาลิกาครับพี่นี่ใบใหม่เปิดหน้าชมพูสวยหวานมาเลยดาลิกากระถางหกนิ้วดาลิกา สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ส่วนต้นนี้เป็นณเมืองนนท์หน้าทองครับพี่ มีหน่อเดี๋ยวแม่หน้าทองนะแต่มีหน่อหน้าหวานเออมีหน่อนะต้นนี้นี่ให้ดูดูด้านล่างครับพี่ต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วณเมืองนนท์หน้าทองนี่ต้นแม่นะพี่นะอ่ะดูฟอร์มเตรียมก่อนอ่ะพาไปส่องต้นลูกครับต้นหน่อต้นหน่อต้นหน่อนี่เป็นไงใบ ใบหน่อใบหน่อม้วนอยู่ชมพูสวยหวานเจี๊ยบเลยแม่หน้าทองลูกหน้าชมพู แม่หน้าทองลูกหน้าชมพูนี่ณเมืองนนท์ ต้นนี้จ้ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมแม่พร้อมหน่อครับพี่อัพลงกระถางสิบได้สบายสบาย นี่คมๆห้าร้อยห้าสิบบาทณเมืองนนท์หน้าทอง หน่อหน้าชมพูสวยหวานแน่นอนต้นนี้ ตู้นี้ตู้นี้เหลาตู้นี้เหลา อ่าเลิกงามใช่ไหมไม้กอเนาะเดี๋ยวนะ ไป ไปตรงนู้นกัน อ่ะตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนจ้ะ นี่เลยต้น ใหญ่ป้ายสวยต้นใหญ่ป้ายสวยเดี๋ยวขึ้นสองต้นให้เลือกแล้วกันพี่ขึ้นขึ้นสองต้นให้เลือกเนาะ อ่า โอ้ยคิดไปเดี๋ยวเดี๋ยวนะ บัวสวรรค์บัวสวรรค์ <laughs> นึกถึงชื่อบัวหิมะเฉยเลยอ่ะบัวสวรรค์ครับพี่ถ้าไม่ป้ายเขาเรียกบัวหิมะแล้วบัวสวรรค์บัวสวรรค์บัวสวรรค์ป้ายสวยๆจะป้ายทุกใบ ป้ายยันหลอดใหม่อ่ะซูมกันให้ดูชัดๆครับพี่เป็นไง หลอดม้วนต้วนแดงออกมาเลยสวยบัวสวรรค์กระถางหกนิ้วครับสามร้อยบาทส่งฟรีจ้า บัวสวรรค์อ่ะต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งบัวสวรรค์สามร้อยบาทส่งฟรีต้นที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวขึ้นให้เลือกขึ้นให้เลือกวางอยู่คู่กันเลยหน้าสวยเช่นกันนี่ บัวสวรรค์ ต้นที่สองครับพี่แต่อันนี้นี่คือใบล่าสุดใบนี้เลยครับพี่ พื้นใบนี่คือออกชมพูสวยนะแล้วก็ป้ายชมพูมาอีกทีเนาะ บัวสวรรค์ต้นที่สองสามร้อยบาทส่งฟรีจ้า สำหรับใครที่ไม่ชอบไม้ฟอร์มสูงนะพี่เนาะเนี่ยผมแนะนำเลยถ้าจะเอาไปเลี้ยงนะครับบัวสวรรค์เลยเพราะเป็นไม้ฟอร์มพุ่ม ใบดกครับพี่บ้าใบไม่พุ่งสูงครับ นี่แล้วที่สำคัญคือใบแข็งก้านแข็งเลยนะ ใบแข็งก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้ได้สบายจ้ะ อ่าต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้บอนกาบกันหน่อยครับพี่ชื่อว่า มณีเมขลามณีเมขลา มณีเมขลาด่างสวยๆเลย นี่สี่ร้อยบาทส่งฟรีจ้ะมณี เมขลา บอนกาบด่างชมพูขอบใบทองครับพี่กาบด่างชมพูขอบใบทองเนาะ นี่เลย แล้วก็ เพชรพระนครต้นนี้เหมือนกันกระถางหกนิ้วเพชรพระนครใหญ่ นี่เลยเพชรพระนครใหญ่ ด่างแดงใบใหม่เปิดหน้าทองนะพี่สวยๆเลยเพชรพระนครกระถางหกนิ้วจ้าสามร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีครับผมเพชรพระนครอายกให้ดู นี่เลย สามร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีเพชรพระนครหน้าแดงใบใหม่เปิดหน้าทองสวยๆครับ เดี๋ยวมาตรงนี้กันนิดนึงผมเห็นอุสาใหญ่ครับพี่ตรงนี้ตรงนี้อุสาใหญ่กับเจ้าปอหน้าสวย นี่ พรึบ บอกเลยว่าสวยจัดสวยจัดเอ้ยมีเก้าทับใหญ่ตรงนู้นด้วยเก้าทับใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นนะพี่เนาะอ่ะตัวนี้ก่อนอุสามณีใหญ่กัดสีสวยแล้วครับพี่ต้นนี้กัดสีสวยแล้วเด้อนี่เลยเป็นไงใบใหม่ที่มือแตะครับพี่ หน้าแบบว่าชมพูเข้มออกแดงเลยแล้วกันคือหน้าออกแดงแล้วพี่แดงสวยเลยเดี๋ยวกัดยิ่งกว่านี้นะยิ่งใหญ่ยิ่งกัดยิ่งกว่านี้อุสามณีใหญ่กระถางหกนิ้ว นี่เลย ต้องบอกว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วห้าร้อยบาทส่งฟรีจ้ะ กัดสีสวยแล้วอุสามณีใหญ่แม่พันธุ์ นี่นานนะพี่ <laughs> เลี้ยงกว่าจะได้ขนาดนี้นานนะ นานมากห้าร้อยบาทนี่ถือว่าอย่างคุ้มผมบอกเลย นี่ ซื้อเวลาซื้อความสวยนะพี่นะเออห้าร้อยบาทคุ้มจัดส่งฟรีให้พร้อมส่งฟรีให้พร้อมนี่อุสามณีจ้ะใบหอก ใบหอกปีนี้เราต้องยอมรับเรื่องใบหอกเลยมาแรงจริง อาจจะปอกแก้ว ต้นนี้นี่ด่างปลาคาร์ฟอันนี้ออกหน้าหวานนะพี่ ตัดพื้นใบสวยๆเลยเจ้าปอแก้วใหญ่ ใหญ่มากกระถางหกนิ้วครับพี่สามร้อยบาท ส่งฟรี นี่เจ้าปอแก้วด่างปลาคาร์ฟสวยๆครับ สามร้อยบาทส่งฟรีหน้านี้สวยมากนี่ใบล่าสุดครับพี่ นี่เลย อย่ามองนานนะพี่อย่ามองนั้นเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงงั้นนะสามร้อยบาทส่งฟรีจ้าเจ้าปอแก้วสวยๆด่างปลาคาร์ฟสุดแจ่มขนาดนี้เนาะ อ่ะไปเก้าทับด้านนู้นกันหน่อยครับพี่เก้าทับเก้าทับ มีเก้าทับต้นนี้เป็นไม้หน่อเช่นกัน หน้าสวยเลย ต้นโตกว่าตอนที่ขึ้นไปต้นคลิปครับพี่ต้นนี้นี่ หน้าออกแดงด้วยนะทองแล้วก็ออกแดงด้วยครับพี่นี่เก้าทับไม้หน่อต้นนี้ สวยๆนี่เลย เก้าทับไม้แยกหน่อต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้ะ นี่ใบอื่นด่างออก จริงๆเขาต้องทองเข้มกว่านี้นะพี่เนาะกระทบหนาวไปช่วงปีใหม่เดี๋ยวตอนนี้เริ่มได้แดดแล้วสีเริ่มมาแล้วเริ่มทองกลับมาแล้วแล้วก็ใบนี้ใบล่าสุดจ้ะ หน้าแดง ตัดกับกระดูกสวยเข้มชัดเจนครับพี่ไม้แยกหน่อเก้าทับต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทจ้าสวยจัดครับพี่ นานๆมาทีกว่าจะได้สวยๆแบบนี้เนาะเนี่ยเพราะว่าเก้าทับไม่ค่อยด่างให้ <laughs> ไม่ค่อยด่างพามาแล้วไม่ค่อยด่างครับพี่หลุดซะเยอะนี่ ต้นนี้หน้าออกทองแดงทองกับหน้าทองกับหน้าแดงเลย สองสีในหนึ่งต้นสวยๆสองร้อยห้าสิบบาทครับผม อ่ะต้นนี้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 นี่ เพชรยอดปราสาทหน้าแดงสวยมาแล้วครับพี่เพชรยอดปราสาทกระถางหกนิ้วล้นมากล้นมาก สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ยิ่งใหญ่ยิ่งแดงยิ่งโตยิ่งแดงยิ่งอัดแดดยิ่งชอบครับพี่ยิ่งแดงเลยเพชรยอดปราสาทเนาะสองร้อยห้าสิบบาทไซส์ใหญ่ล้นกระถางหกนิ้วล้นกระถางหกนิ้วสวยๆเลยจ้า อ่าสนใจต้นไหนนะพี่กิ้งกลางนะเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด โทรมาทักไลน์มาได้ถึง ห้าทุ่มครับพี่ห้าทุ่มดึกๆรับได้อยู่เพราะว่าบ้านนี้นอนดึกเด้อผมทำงานคอมพิวเตอร์กราฟิกต่อนะพี่นอนดึกอยู่ ทักมาได้เลยจ้าไม่ต้องเกรงใจเนาะก็ เบอร์โทรด้านล่างนี้สองสามสี่บารมีบอนฝากด้วยนะครับพี่บอนสีสวยๆเนาะส่งฟรีทุกต้นหนึ่งต้นก็ส่งฟรีจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ